สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งเช่นเคยที่เราจะมาเดินชมวัดเก่าแก่โบราณ เพราะว่าทางช่องเนี่ยจะส่วนมากก็จะนำเสนอเอ่อวัดเก่าแก่โบราณซะเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีภูเขาทะเลบ้างประปราย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบมาวัดค่ะ วันนี้จะพามาชมวัดพันเตา หรือปันเต้า เป็นภาษาเหนือซึ่งแปลว่าพันเท่านั่นเองค่ะ วัดนี้มีอายุราวเจ็ดร้อยปี ซึ่งก็เก่าแก่พอๆกับวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ซึ่งอยู่ติดกัน ตั้งอยู่ตำบลพระสิงห์ อำเภอ Chiang Mai จังหวัด Chiang Mai ประวัติโดยคร่าวๆ สร้างเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หรือพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัดนี้มีตำนานปฐมเหตุการณ์เมือง Chiang Mai อยู่หลายตำนาน บ้างว่าสมัยลัวปกครองเล่าว่ามีเศรษฐีพันเท้า อาศัยอยู่ณวัดนี้มาก่อน จึงเรียกตามชื่อนั่นเองค่ะ ส่วนอีกตำนานก็เล่าต่อๆกันมาว่าสมัยพระเจ้าแสนเมือง ใช้สถานที่แห่งนี้หลอมทองหล่อพระพุทธรูปอัตถารส ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในวัดวิหารนะคะ วิหารหลวงนั่นเอง หรือจะเรียกว่าวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนั่นแหละค่ะ จึงต้องใช้เตามากมายเป็นพันเตาในการหล่อครั้งนั้น จึงเรียกบริเวณนี้ว่าพันเตา วัดแห่งนี้มีลักษณะเด่นไม่แพ้วัดอื่นๆ ก็คือเรื่องเอ่อวิหารหรือหอคำนั่นเอง ที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง วิหารหอคำหลังนี้เดิมเป็นหอคำของพระเจ้ามโหตรประเทศ ซึ่งได้สร้างขึ้นหลังได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นพระยา Chiang Mai มหาวงศ์เอ่อแล้วก็หอนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วยนะคะ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภายในประดิษฐานหลวงพ่อพันเต้า ซึ่งมีความหมายว่ามีความสำเร็จร้อยเท่าพันเท่านั่นเอง ส่วนด้านหลังของวัดก็จะมีเจดีย์ซึ่งจำลองแบบชเวดากองของประเทศพม่าค่ะ เป็นอีกวัดหนึ่งค่ะที่แนะนำให้มาเลย เพราะว่านอกจากได้สักการะพระศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่แล้วก็ยังได้ชมวิหาร วิหารนี้ก็มีความเก่าแก่พอๆกับอายุของพระพุทธรูปที่ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในวัดแห่งนี้ ก็คือหลวงพ่อพันเต้านั่นเองค่ะ แต่ยังไงก็ตามที่นี่ก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ขาดสายเลยค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่ได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่จะสัมผัสถึงความเป็นแอคชั่นคือความเก่าแก่มีมนต์ขลัง ใครมองหาที่สักการะนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ไม่ควรพลาดวัดนี้เช่นกันค่ะ